วันนี้เราจะมาเปิดเครื่องครั้งแรกกับเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า ต้องคิดนิดหนึ่งเพราะว่ารู้สึกมันคุ้นเคย <laughs> ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนยี่ห้อแล้วเดี๋ยวพูดยี่ห้อเดิม เอามาเรามาดู redmi note เก้า แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาครั้งแรกจะต้องทำอะไรบ้าง มีอะไรให้เราบ้าง และมีภาษารองรับอะไรได้บ้างทำซะหน่อยหนึ่งด้วยเหตุผลก็คือเคยมีคนพูดว่า โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยนะ ถ้าเป็นคนพม่าซื้อได้แค่ซัมซุงยี่ห้อเดียว เพราะว่าซัมซุงถึงจะมีภาษาพม่า จริงเหรอ ไม่จริงมั้งผมก็รู้สึกว่ามันไม่จริง โอ้ย ไม่เรามั้งวิผมจะค่อยๆลูดไปให้ดูนะ เราจะเลือกภาษาเนี่ยคุณจะลูดผมผมจะค่อยๆลูดไปให้ดูว่า มันจะมันจะมีภาษาอะไรให้เราเลือกบ้าง อ่านี่อ่านหลังจากเข้ามาปุ๊บเนี่ย เปิดเครื่องครั้งแรกปั๊บเนี่ย มันก็จะมีให้เราเลือกนี่กดตรงนี้นี่ตึกลงไปเนี่ยนะ มันก็จะไม่ใช่ นี่เป็นรูปภาพนี่ อ่ะเขาก็จะมีให้เราเลือกภาษาซึ่งเปิดขึ้นมาครั้งแรกเนี่ย มันเลือกอยู่แล้วเป็นภาษาไทยนะจ๊ะ เออ นี่ อันเนี้ยเราก็จะลูดไปเรื่อยๆ ให้คุณได้เห็นว่ามันรองรับภาษาอะไรบ้าง ถ้ามันเป็นภาษาที่คุณ คุณคิดว่าคุณอยากใช้ คุณก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่ามันโชว์เป็นตัวหนังสืออะไร โอ้บางทีมันโอ้อ่านไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะเอออ่านไม่ออกบางทีภาษาจีนนี่คือการเลือกภาษาเนี่ยมีสิ้นสุดหน้าที่ภาษาจีนก็จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยภาษาจีนเนาะอ่าโอเคอ่ะหลังจากนั้นเขาก็จะให้รู้คุณเลือกพื้นถิ่นน่ะเลือกพื้นที่ เลือกพื้นที่ทำไม จะได้ส่งโฆษณาให้ดูได้ถูก <laughs> ไม่ใช่ เช่นเออถ้าไปคุณไปเลือกว่าเออคุณอยู่ อยู่ที่เกาะกวมอย่างเงี้ยนะอ่ะอยู่เกาะกวมอยู่กัมพูชาอยู่กัวเตมาลาอะไรเงี้ยโฆษณามันก็จะเป็นเนี่ยอ่าอันนี้ก็ดูคุณก็จะก็จะรู้ว่ามันจะมีรองรับภาษาอะไรบางกีนีก็มีนี่เออมีอะไรอ่ะโอ้โหไม่รู้จักเลยคองโกอย่างเงี้ยโอเค เออไปคิวบาก็ได้นะอันนี้ก็เขาก็จะมีครอบคลุมให้คุณนะนะอ่านี่มีแคเมรูนด้วยแคเมรูน แล้วก็มีชิลีเชคอะไรเงี้ยนะอ่านี่ ถ้าคุณเลือกเป็นถ้าเลือกพื้นถิ่น ที่ไม่ใช่ประเทศไทยโฆษณาที่มาหาคุณ มันก็จะเป็นโฆษณาประเทศนั้นไง ประเทศแบบเออถ้าคุณเลือกไปเอ่อโบลิเวียเงี้ยมันก็จะมีโฆษณาโบลิเวียให้คุณอ่านคุณจะอ่านออกไหมไม่รู้เหมือนกัน ก็เขาก็อยากรู้คุณอยู่ประเทศไหนจะส่งโฆษณาให้คุณได้ถูกไง เออ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากมาย ก็ต้องเลือกอะไม่เลือกไม่ได้เว้ย <laughs> มีไลบีเรียด้วยมีสวีเดนอะไรเงี้ยมีโกโซโลมอนด้วยออสเตรเลีย อินเดีย อินโดนีเซีย เอกวาดอร์แอฟริกาเยอะเหลือเกินไม่รู้จะเยอะไปไหน เมื่อเลือกภาษาเสร็จแล้วอ่ะ ไล่เลือกภาษาเสร็จแล้วเนี่ยเพราะว่าเราก็จะให้กดไปนี่กดเครื่องหมายไปเนี่ยนะอ่ะมันก็จะให้เรา มันก็จะไปเลื่อนหน้าต่อไปเนาะอ่ะเลื่อนหน้าต่อไปอ่ะเลื่อนหน้าต่อไปเขาก็จะมาเรื่องเครือข่าย Wi-Fi ว่า คุณจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ไหมเออแล้วจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ติ๊กลงไปบนเครือข่ายที่ที่เป็นของเราพี่ไม่ใช่ของคนอื่นนะของคนอื่นมันมันติดรหัสผ่านคุณก็เข้าไม่ได้ใช่ไหมเมื่อติ๊กแล้วเนี่ยคุณก็มากรอกรหัสผ่านเอาสิตุ๊กตุ๊กตุ๊กอะไรก็ว่าไปนะอ่ากรอกให้มันตรงกันแล้วกันนะกรอกไม่ตรงมันก็เชื่อมไม่ได้นะพี่โอเคไหม กรอกให้ตรงแล้วกดคำว่าเชื่อมมันก็จะเชื่อมซึ่งเราไม่ได้เชื่อมเราก็ข้ามไปเลย เรากดข้ามอ่ากดข้ามมาแล้วเราก็จะเห็นว่าก็จะมีเรื่องเอ่อข้อตกลงเงื่อนไขอะไรเงี้ยเราก็ต้องมากดยอมรับนี่กดยอมรับตรงนี้อ่ากดให้เป็นสีฟ้าๆขึ้นมาแบบนี้อ่าแล้วก็กดต่อไปไม่ยอมรับจะให้เอาใช้เหรอ บางทีก็สงสัยเหมือนกันเนี่ยมันเหมือนภาคบังคับมันมันเหมือนให้เราให้เราให้เราไม่ไม่ไม่ต้องก็ได้นะไม่ต้องอยู่นี่ก็ไม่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 ใช่ไม่ใช่ ถ้าเราไม่กดตกลงไม่ให้เราใช้ยังไงก็ปิดเครื่องไปไอ้ยะ เออ เหมือนเหมือนเหมือนให้อิสระเสรีภาพกับเราให้เราเลือกได้ว่าเราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ได้แต่ว่าไม่ยอมรับไม่ได้ใช้มันต่างกันตรงไหนไม่ถูกใช้เลย <laughs> แล้วเราเข้ามาตรงนี้อ่ากดเลื่อนหน้าต่อไปปั๊บเนี่ยเราก็จะมาที่เรื่องการตั้งค่าซิมเอ่อจะสังเกตเห็นว่าเขา ที่เขาไม่เขียนน่ะไม่เขียนไว้ที่ไอ ถาดซิมว่าเป็นซิมไหนเนี่ยคือคุณสามารถมาเลือกได้เนี่ยอ่านี่ซิมการใช้ข้อมูลอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะกดลงไปแล้วเนี่ยมันสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเอาซิมไหนเป็นซิมหลักซึ่งถ้าซิมคุณมันคนละยี่ห้อคุณก็จะรู้แต่ถ้ายี่ห้อเดียวกันคุณจะไม่รู้เลยเพราะใส่ไว้สองซิมคือซิม ทรู กับซิม ที โอ ที โอเคไหมแต่แต่ที่เป็นซิมแรกที่มันโผล่ขึ้นมาให้เห็นเนี่ยนะก็คือซิม True เพราะว่าอะไรเพราะว่าใส่ช่องผิดไงเออช่องที่ถูกคือช่องตรงกลางดันเอาไปใส่ที่ช่องอื่น ดันเอาซิม True ใส่ตรงกลางมันก็เลยสิ้นซิม True ก่อนเพราะฉะนั้นโอกาสจะเสียค่าอินเทอร์เน็ตก็มีก็อย่าอย่าซี้ซั้วขอร้อง <laughs> อย่าซี้ซั้วก็จะมีเรื่องการโทรด้วยใช่ไหมอ่านี่ซิมนี้อ่าใช้ซิมโทรออกเป็นหลักใช้โทรใช้ใช้ซิมไหนอะไรเงี้ยอันนี้มันไม่ได้ตั้งค่าเพราะฉะนั้นไม่ได้ตั้งค่ามันเวลาจะโทรมันจะถามก่อนว่าคุณจะใช้ซิมไหนโทรโอเคแต่ถ้าคุณโทรซิมเดียวคุณก็ตั้งก็ได้ก็กดลงไปมันก็ตั้งก็ตั้งค่าคุณก็เลือกเอาแล้วกันคุณจะโทรซิมไหน อันนี้เราก็ต้องมานั่งกดเลือกเอาสิว่าจะเอาซิม ที โอ ที เออแล้วมาหน้าต่อไปอ่าหลังจากกดเลือกแล้วเนี่ยกดเลือกแล้วก็กดนี่กดเครื่องหมายเนี่ยไปต่อเนาะอ่าไปต่อไปต่อโอเค ไปต่อก็จะมีเรื่อง บริการข้อมูล Google เออก็จะบอกว่าเออจะระบุตำแหน่งจะอนุญาตให้สแกนอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยกดเพิ่มเติมไปป๊าบเนี่ยมันก็จะลงมาข้างล่างสุดเลยแล้วเราก็ต้องมากดยอมรับสิหรือคุณจะไม่ยอมรับอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะอ่าสงสัยข้อมูลการจะวิจัยอะไรคุณจะไม่เอาไหนคุณก็ปิดไปแล้วกัน แต่ปิดแล้วเนี่ยมันจะเกิดการไม่พัฒนาอะไรในเครื่องหรือเปล่าเนี่ยอ๋ออันนี้ก็ต้องเข้าใจกันหน่อยก็คุณปิดนี่หว่า ว่าปกติก็ไม่ค่อยปิดอ่ะเปิดไม่งั้นนะก็ของเขาอ่ะยังไงก็ของเขาอยู่แล้วของ Google นะนะพี่ก็อายพอพี่จะเก็บข้อมูลไปก็แล้วกัน เขาจะได้พัฒนาขึ้นไงเออบางคนก็หวงจังข้อมูลไอ้นี่ก็ไม่ได้นั่นก็ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ควรจะใช้พี่เขาก็อยู่อยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องซื้อโทรศัพท์มาทำอะไรทั้งนั้นนะ ก็ไม่ไม่อยากจะไม่อยากจะให้ข้อมูลเราเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตก็ไม่ควรใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเอาพูดกันตรงๆ เออประมาณนั้นแหละเออแต่อันนี้ของ Google ก็เป็นแบบนี้เราก็เปิดเต็มที่เออมันมันไงก็อย่างนั้นนั่นแหละเออนะเมื่อกดมาหน้าต่อไปเมื่อกดยอมรับแล้วอ่ะกดยอมรับมันก็จะมาหน้าต่อไปให้เราตั้งค่าสแกนลายนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยจะบอล็อกหน้าจงหน้าจออะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะตั้งก็ตั้งไม่ตั้งก็ไม่ตั้งทีหลังก็ได้อ้าวตั้งทีหลังก็กดข้ามหน้าขั้นตอนนี้ไปอ่ะกดข้ามไปเมื่อกดข้ามมาแล้วก็จะมีตั้งค่าเพิ่มเติมเราจะบุเราจะระบุตำแหน่งไหมประสบการณ์ผู้ใช้งานจะส่งไหมอ่าส่งข้อมูลวินิจฉัยอัตโนมัติไหมอัปเดตอัตโนมัติไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็จะมีโฆษณาอ่านี่โฆษณาโฆษณาส่วนบุคคลซึ่งเรารู้สึกว่าเวลาใช้ เครื่อง Redmi ทีไรโฆษณาชอบเด้งรำคาญเราก็เลยปิดไงเราก็กดปิดปั๊บมันก็จะหาว่าหลังจากนี้ก็จะไม่มีโฆษณาให้คุณอะไรนะโหแน่นอนเอาไม่ใช่ตกลงตกลงสิหลังจากนั้นเราก็กดเอาเดี๋ยวผู้กันเรา เราก็กดตกลงไปเออเพราะเราไม่เอาโฆษณาเออกดเข้าไปเราก็จะปิดงั้นก็จะปิดโฆษณาไปแล้วและปิดโฆษณาไปแล้วก็ยังมีนี่ภาพพื้นหลังรายวันมีทำไมเรามีความรู้สึกภาพพื้นหลังรายวันมันเปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนเรื่อยๆกินแบตไงมันก็ต้องกินแบตเราใช่ไหมเราก็ไม่ชอบให้กินแบตเราก็พื้นพื้นเดิมเดิมเดิมภาพเดียวนี่แหละไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมารำคาญแต่บางคนชอบให้เปลี่ยนก็เปิดไว้นะพี่นะแต่ผมไม่ชอบไงผมก็ปิดโอเคไหมผมก็ปิดฟังก์ชันนี้โอเค อ่ะเราก็ปิดไปซะแล้วก็ไปหน้าต่อไปแต่บอกก่อนนะหลังจากปิดโฆษณาส่วนบุคคลแล้วมันก็มาเหมือนเดิมนะโฆษณาผมก็ไม่เห็นโฆษณามันจะหายไปเลยจริงๆโธ่เว้ย รู้สึกรู้สึกลมเสียเออเราเสียค่าโทรศัพท์เราก็ยังอุตส่าห์มาโฆษณากับเราอีกแต่ก็อ่านอ่าโอเคโอเคเป็นรายได้ของเขาอะนะอ่าครับผมโอ้ยพี่หารายได้อย่างนี้ด้วยอ๋อโอเค อันนี้เนี่ยหน่อยๆก็อย่าไปว่ากันเลยโอเคเอามามามาเครื่องมันถูกกันนะพี่โอเคเราต้องหารายได้บ้างอ่ะไปหน้าต่อไปก็จะให้เลือกธีม คุณก็จะมาเลือกธีมไอคงไอคอนเนี่ยนะคุณจะเอาแบบกลมหรือแบบเหลี่ยมล่ะมันก็จะมีแบบนะแบบไร้ขีดจำกัดไร้ขีดจำกัดก็คือกลมๆเหรอมันเรียกไร้ขีดจำกัดเหรอทำไมไม่เรียกแบบกลมๆแล้วก็หมดเรื่อง อันนี้ก็แบบเหลี่ยมๆเนี่ยนะแบบคลาสสิกเออฟังแล้วมันคงดูดีมั้งโอเคก็เลือกซะผมก็เลือกคลาสสิกเอาไว้ก่อนแล้วกันอ่ะมาหลังจากนั้นเราก็กดอ่าหน้าต่อไปอ่าหน้าต่อไปเนาะอืม แล้วเราก็ไปหน้าสุดท้ายมันสิ้นสุดแล้วนี่อ่าสิ้นสุดเพราะเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราข้ามตลอด มันจะเอาอีเมลเราก็ข้ามอีเมลก็ข้ามเอ๊ะผมไม่ได้เก็บหน้าจอขึ้นมาเหรอตรงนั้นเหรอ โอ้ปกติก็จะถามอีเมลก่อนนะอ๋อไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเขาก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ถามอีเมลไม่ได้ถามอีเมล ก็เราไม่เชื่อมดีว่าไม่เชื่อมจะถามอีเมลทำไมเออเนาะเมื่อเข้ามาแล้วเราก็จะมาดูว่า หลังจากได้มาแล้วเนี่ยในเครื่องเนี่ยมันมีไอคอนอะไรอยู่บ้างหมายถึงว่ามีแอปพลิเคชันอะไรบ้างอ่ารูดให้ดู อันนี้ก็รูดให้ดูว่ามันก็จะมีแอปพลิเคชันประมาณนี้นะพี่นะอ่านะอ่าประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยว บัตตอ เอ๊ะนี่แน่โอเค เดี๋ยวมาโอเค อ่ะก็จะมีแอปพลิเคชันประมาณนี้อ่านะอ่าในเครื่องเนี่ยมีประมาณนี้อ่ารูดให้ดูว่ามีประมาณนี้อ่ามี Facebook นะพี่อันนี้มี Facebook นะแต่ว่ามันไม่มี ไลน์ โอเคป่ะ มันไม่มี ไลน์ว่ะเออว่ามี Netflix อาจจะมีน่าจะให้ดูฟรีนะพี่ Netflix เขาจะน่าจะน่าน่าจะไปผูกสัญญงสัญญาอะไรพี่แล้วไปดูฟรีเอาแล้วกันอ่ะมาก็มีประมาณนี้แค่นี้เอง มีมี YouTube Music ด้วยอ่ะเอออันนี้อันนี้น่าจะไม่ต้องเสียตังค์นะเขาน่าจะเสียตังค์ให้เราแล้วไหมแต่ถ้าเขาถามหาจะเสียตังค์เราก็ไม่ต้องเสียเพราะเราไม่ได้ผูกบัตรเครดิตกับบัญชีก็ไม่มีปัญหาอะไรโอเคโอเค อ่านี่ก็ประมาณนี้สำหรับการเปิดเครื่องครั้งแรกมาดูว่าแอปมีอะไรบ้างก็น่าจะเห็นแล้วนะมันมีแค่ประมาณนี้มันไม่มีอะไรคุณก็ไปโหลดเอาละกันเดี๋ยวเราไปจัดหน้าจอก่อน <laughs> ไปเรียงก่อนไปเรียงหน้าจงหน้าจอก่อนรู้สึกมันมันวุ่นวายไปหมดไม่ไม่ใช่อย่างที่เราอยากจะอยากจะใช้งานนะเออเราก็ไปปรับให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันในเรื่องการตั้งค่าในรูปแบบต่างๆของเครื่อง Xiaomi Redmi Note เก้า กันต่อไปแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ